สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูตู้ควบคุมปั๊มน้ำนะครับ ขนาด 800 วัตต์ จะเป็นระบบ timer ตั้งเวลาเปิดปิดนะครับ โดยจะมีทั้งหมด 4 โซน โดยแต่ละโซนจะใช้โซลินอยด์วาล์วนะครับ ในการควบคุมการ เปิดปิดน้ำนะครับ มาดูอุปกรณ์ภายในตู้กัน หนึ่งก็คือจะเป็น phase protection นะครับ ตัวป้องกันไฟตกไฟเกินนะครับ เป็นไฟ 220 นะครับของตู้นี้ 2 ก็คือ timer ตั้งเวลาเปิดปิดอุปกรณ์นะครับ 3 ก็จะเป็นเบรกเกอร์นะครับ ชุดเบรกเกอร์ main เบรกเกอร์ปั๊ม solenoid เบรกเกอร์ control ต่อไปจะเป็น magnetic กับ overload relay นะครับ ควบคุมปั๊ม แล้วก็จะเป็นรีเลย์ควบคุมวงจรภายในตู้ออกไปที่ solenoid นะครับ แล้วก็ terminal เข้าสายไฟต่างๆ แล้วก็จะมีหม้อแปลง ตัวนี้จะเป็นแปลงไฟ 220 เป็น 12 โวลต์นะครับ แล้วก็จะมา test ระบบกันนะครับ ก็ตอนนี้ผมจ่ายไฟ 220 เข้าไปภายในตู้แล้วนะครับ อันดับแรกแล้วก็มา on เบรกเกอร์ main นะครับ ให้ on ขึ้น เมื่อ on ขึ้น ไฟจะ เข้ามาที่ตัว phase protection นะครับ จะแสดงแรงดันที่เข้ามาภายในตู้นะครับ ต่อไปให้เรามา on เบรกเกอร์ control จะเขียนว่า 220 นะครับ จากนั้นก็มา on เบรกเกอร์ solenoid ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ 12 VDC นะครับ เพื่อที่จะมาเลี้ยงตัว timer ตัวรีเลย์ออกไปตัว solenoid นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์ปั๊ม ถ้าเรา off เราก็สามารถ on ระบบภายในตู้ได้ แต่เพียงแต่ว่าปั๊มจะไม่ทำงาน อันนี้เราก็ off ไว้ก่อนก็ได้ เพราะเรายังไม่ได้ต่อ load นะครับ ก็ เมื่อเราจ่ายไฟเข้าไปแล้ว จะสังเกตจะมีไฟ power ครับ on อยู่นะครับ ก็แสดงสถานะว่ามีไฟจ่ายเข้ามาภายในตู้แล้ว ต่อไปเรามาทดสอบระบบ manual กันก่อน manual on off ปกตินะครับ ต่อไป solenoid ถ้าเป็นโหมด manual เราต้อง on แยกกันนะครับ ระหว่างตัว solenoid แต่ละตัวแล้วก็ตัวปั๊ม ต่อไปเป็นโหมด auto ก็จะเป็น auto ปั๊มก่อนนะครับ เมื่อเราบิดมาที่ auto ปั๊มน้ำแล้ว เมื่อเราไปบิด manual ของ solenoid ตัวใดตัวหนึ่งก็จะสั่งให้ปั๊มทำงานพร้อมกันนะครับ หรือจะ on 2ตัวพร้อมกัน 3 ตัวพร้อมกัน 4 ตัวพร้อมกันก็ได้ ครับผม ต่อไปก็เป็นโหมด auto ของ solenoid หรือว่าเป็น timer นะครับ เมื่อเราจะเข้าโหมดนี้ก็ให้บิดมาที่ auto ทั้งหมด ต่อไปเราก็จะมา test ตัว timer กันนะครับ ผมจะ manual ให้ดูก่อนนะครับ ตอนนี้ก็คือสังเกตไฟ ของ timer ตัวที่ 1 ก็คือโซน 1 ติดแล้วนะครับ ก็จะจ่ายไปที่ solenoid แล้วก็สั่งให้ปั๊มทำงาน ต่อไปoff ตัวที่ 1 on ตัวที่ 2 ก็จะสังเกต โซลินอยด์ตัวที่ 2 on ปั๊ม on หรือจะ on พร้อมกันทั้ง 4 ตัวเลยก็ได้ ต่อไปมาทดสอบ overload กันนะครับ เมื่อเกิดการ overload ตัวปั๊มก็จะตัดการทำงานโดยทันที จะสังเกตได้ว่าจะมีไฟสีส้มแสดงนะครับ ก็คือให้เราหาสาเหตุ ว่าเกิดจากอะไร เมื่อเราหาสาเหตุพบแล้ว ให้เรามา reset overload ตรงปุ่มนี้นะครับ ปุ่มสีน้ำเงิน กดเข้าไปหนึ่งที่ ก็จะเป็นการ reset overload นะครับ ปั๊มก็จะสามารถกลับมาทำงานได้เหมือนเดิม ต่อไปวิธีการตั้งเวลาให้ timer ทำงานแล้วก็หยุดทำงานนะครับ เข้ามาที่ กดปุ่มตัว P หนึ่งครั้ง ก็จะเข้ามาในหน้า Setting นะครับ หน้าแรกจะเป็นเลข1นะครับสลับกับคำว่า on ก็คือโปรแกรมที่ 1 จะสั่งให้ปั๊มเปิดเมื่อไหร่ กด D บวก จะสังเกตดูแถบด้านบนนะครับ เลือกได้ว่าจะให้เปิดวันไหน ทุกวันหรือเป็น pattern วันเว้นวันอย่างนี้ก็ได้เสาร์อาทิตย์ ประมาณนี้เมื่อเราเลือกได้แล้ว ก็ต่อไปเป็นชั่วโมง เป็นเวลาไหนก็เราก็ปรับได้ตาม หน้างานของเราเลย ต่อไปก็เป็นนาที เมื่อปรับเสร็จแล้วให้เรากดตัว P อีกหนึ่งครั้ง จะเข้าไปหน้าถัดไปก็คือเลข1สลับกับ off ก็คือ ตั้งวันเวลาให้ ปั๊มน้ำหยุดทำงาน ก็ตั้งเหมือนเดิมครับ D บวกตั้งวัน S บวกตั้งชั่วโมง แล้วก็ M บวกตั้งเป็นนาที เมื่อเราเสร็จแล้วให้กดตัว P ไปอีก มันก็จะสลับไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดโปรแกรมของมันนะครับ ก็ on off on off สลับไปเรื่อยๆ กรณีที่เรา ตั้งค่าแล้วเราอยากจะ clearing ให้เรากดตัว C ทับ R นี่ครับ จะเป็นการ clearing ในส่วนของโปรแกรมนั้นๆนะครับ ต่อไปเมื่อเราจะออก setting เสร็จแล้ว แล้วจะออกไปหน้าหลักก็ให้กดปุ่มรูปนาฬิกานะครับ ก็จะกลับมาหน้าหลัก ต่อไปก็จะมีเป็น manual test นะครับ ก็สังเกตได้ว่าจะมีตัวหนังสือเล็กๆอยู่ข้างล่าง แสดงคำว่า off นะครับ เมื่อเรากดคำว่า manual อันนี้จะเป็นโหมด auto ก็คือถ้าเกิดสมมุติเรามาตั้งในหน้านี้1 on 1 off มันก็จะทำงานไปเรื่อยจนกว่าจะถึงเวลานะครับ ต่อไปก็เป็น on on นี่ก็คือให้มันติดเลย โดยที่ไม่ต้องรอเวลานะครับ ไปก็มาดูวิธีการเข้าสายไฟกันนะครับ มาดูที่ตัว terminal นะครับ ก็ที่ตัว terminal จะมีหมายเลขบอกอยู่นะครับของแต่ละตัว ก็มาดูชุดแรกกันก่อน ชุดแรกจะเป็นชุด power นะครับ ช่องที่ 1 ก็จะเป็นสายไลน์นะครับ ช่องที่ 2 จะเป็นสาย neutral ก็คือ 2 ช่องนี้จะมาจากการไฟฟ้านะครับ หรือว่าไฟ main ที่เราจะมาจ่ายเลี้ยงตู้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น ground นะครับ ช่องต่อไปก็จะเป็นสายที่ไปมอเตอร์นะครับ ก็จะเป็นเส้น L เส้น N แล้วก็ ground ของชุดมอเตอร์ ดูตัวที่ 2 ครับ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นสายที่ไปโซลินอยด์นะครับ ก็ช่องที่ 1 ช่องที่ 2 ก็จะเป็นของโซลินอยด์ตัวที่ 1 หรือว่าของโซน 1 ช่องที่ 3 ช่องที่ 4 ก็ของโซน 2 5 6 ของโซน 3 7 8 ของโซน 4 นะครับ ไล่ไปตามลำดับ